สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์คุกกี้รันนะครับ วันนี้เราจะมาล็อกอินเข้าเกมนะครับ ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อันนี้ได้จากรางวัลล็อกอิน 10 เพชรแล้วนะครับ 10 เพชรแล้วนะครับ จากรางวัลล็อกอินประจำวันเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น 11 12 13 13 มันก็เป็น 15 16 17 18วันนี้ได้ 18 เพชรนะครับ วันนี้ผมได้ 18 เพชรก็เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆได้กี่เพชรกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ก็ขอไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ